ตอนนี้ก็กำลังไปหาทานข้าวก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปหาซื้ออาหารไปให้น้องๆที่ม่อนพญาแช่นะคะ เป็นน้องสุนัขจรจัดนะคะ วันนี้ก็จะเอาอาหารไปให้น้องๆค่ะ ไปนั่ง อันนี้ก็เป็นร้านประจำเลยนะคะ ที่น้ำป่าเวลามาลำปางเนี่ยคือต้องมาเลยก็คือที่ลาบประตูม้าคือเด็ดเลิศมากนะคะที่นี่คือรสชาติดีมากแต่ว่าอันนี้คือเพิ่งมา 2-3 อย่างนะ แต่ว่าจริงๆแล้วสั่งมาหลายอย่างมากแล้วก็สั่งมาเต็มโต๊ะคาดว่าโต๊ะน่าจะไม่พอนะคะ น่าจะต่ออีก2 เมตรนะคะไม่น่าจะเพียงพอนะก่อนที่เราจะไปซื้ออาหารไปให้น้องแล้วก็ขอมาแวะทานข้าวที่นี่ก่อนที่นี่บอกเลยว่าอร่อยมากใครที่มาลำปางนะคะ ก็แวะมาที่นี่ได้เลยนะคะ ปูม้าของเขาคือสดมากนะคะ คือสดแบบสดสุดๆสดนึกว่าออกจากทะเลนะคะ คือสดมากนะคะที่นี่ ตอนนี้ก็มาถึงร้านอาหารสัตว์ใกล้ๆแถวนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกอาหารให้น้องกันเลย อ๋อ อันนี้ก็ชอบเท่าไหร่คะ
ตัวนี้520
เอา ค่ะ ซื้อที่ใส่น้ำไปด้วยนะคะ เพราะว่าที่น้องๆอยู่เนี่ยก็คือว่ามัน เขาเรียกว่ามันไม่มีที่ให้กินน้ำเลย เหมือนเป็นดอยอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นมาบนรถแล้วก็กำลังไปหาซื้อน้ำให้น้องนะคะ เพราะว่าที่บนดอยไม่มีน้ำเลยนะคะ น้องต้องการน้ำมากๆเลยนะคะ ไปซื้อน้ำกันค่ะ
ทางขึ้นม่อนพญาแช่นะครับผม สถานที่แห่งนี้มีประวัตินะครับ เป็น20 กว่าปีแล้วนะครับ ก็คือ คนเขาจะเอาหมานะครับ ที่ไม่เลี้ยงอ่ะเอามาปล่อยไว้นะครับ นี่เลยนะอันนี้มาแล้วเริ่มมาแล้ว3ตัวแรก ริมถนนเลยโซมๆกันเลย พอมาปล่อยเสร็จมันก็ออกลูกออกหลานนะมีเป็น100-200ตัวนะครับ ข้างบน ก็จะขาดแคลนอาหารกันนะครับผม อาหารน้ำเมื่อกี้ตอนที่ไปซื้ออาหารเจ้าของร้านเขาบอกว่าช่วงหน้าร้อนกับหน้าแล้งบางทีก็นอนตายกันข้างบ่อน้ำนะครับไม่มีน้ำกินนะฮะ คนส่วนใหญ่เขาจะเอาแต่อาหารมาให้ แต่ไม่ได้เอาน้ำ มาให้นะครับความจริงเขาจะมีที่ให้เติมน้ำอยู่ เนี่ยแถวๆนี้ก็เริ่มจอดได้แล้วพี่เริ่มมีแล้ว เนี่ยจอดตรงนี้เลยพี่
เหรอ
จอดเป็นจุดๆไป
แล้วเราทำยังไง
เดี๋ยวมันก็ออกมาถ้าเราจอดปุ๊บเดี๋ยวแม่งโผล่เป็นป่าเต็มอ่ะ
เหรอ
ใช่
มันก็ใช่
ก็ใช่ไม่ใช่ที่มันเป็นค่ะ มาแล้ว
ตัวแรกตัวแรก
มาแล้วนะคะ
อันนี้คือ
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่ม่อนพญาแช่แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินจะขึ้นไปข้างบนจะขับรถไปหาน้องๆข้างบนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้ำเปล่าเองนะคะ น้ำเปล่าก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ แบ่งปันให้กับน้องๆเนาะก็ได้กำไรจากดอกลิศมานะคะ ก็อยากจะซื้ออาหารนะคะ มาแบ่งปันให้กับน้องๆที่ขาดแคลนเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูข้างบนว่าน้องๆเยอะมากนะคะ มีเป็น100-200ชีวิตเลยนะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยน่าสงสารมากๆเลยนะคะวันนี้น้ำเปล่าก็เลยซื้ออาหารมา2กระสอบใหญ่เลยนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ มาให้น้องแล้วก็ที่ใส่น้ำให้น้องด้วยนะคะ ดูน้องตัวนี้น่ารักมากมาแล้วจับได้ไหม
อันนี้รู้งานกันนะ
รู้งานมาก
อันนี้เดี๋ยวมีเยอะกว่านี้อีกใช่ไหมหนึ่ง
โอ้โหพี่เพียบข้างบนน่ะดูดิมันออกมาจากป่า อย่าลืมนะครับใคร ใจบุญนะพอที่จะมีเหลือก็ มาที่ม่อนพญาแช่นะครับเอาอาหารเอาน้ำมาให้ด้วยนะครับ น้องๆรออยู่นะครับ เยอะมากๆก็ออกลูกออกหลานกัน ก็อยู่ในป่าอยู่นอนกันในป่าอย่างนี้เลย เนี่ยนอนกันในป่าอย่างนี้เลยนะครับ อยู่กันอย่างนี้นะครับก็ อย่าลืมนะ มากันเยอะๆนะครับ เอาอาหารเอาอะไรมาให้หรือว่าใครอยากเอาไปเลี้ยงตัวสวยๆก็มีเยอะนะ เป็นหมาที่เจ้าของเขาเอามาทิ้งนะครับ
โอ๊ยออกมาแล้ว นี่นะคะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ว่ามันมีน้องๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบว่าใจบุญนะคะ อยากจะแบ่งปันให้กับน้องนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ที่จังหวัดลำปางนะคะ อยู่ที่ม่อนพญาแช่นะคะ สามารถ search ใน GPS หรือว่าใน Facebook ได้เลยนะคะ เจอหมด Google ก็เจอนะคะ สามารถ search มาได้เลยนะคะ ก็จะพามาเจอน้องๆที่นี่นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะเอาอาหารเป็นกระสอบมาเลยเพราะว่าน้องๆค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ น้ำดื่มก็สามารถเอามาให้น้องได้นะคะน้องๆก็โหตอนนี้ค่อนข้างคิดว่าน่าจะมีประมาณ 300-400 ชีวิตเลยนะคะ
ลิงไซครับที่นี่
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็นะคะก็ได้ให้อาหารน้องๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นจำนวน 2 กระสอบใหญ่นะคะ แล้วก็น้ำนะคะอีกนะคะ ใครที่อยากจะมาร่วมแบ่งปันอาหารให้น้องๆนะคะ ที่ค่อนข้างขาดแคลนนะในตอนนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็โควิดด้วยนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนมาให้อาหารน้องๆเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ใครที่พอจะมีกำลังนะคะ หรือว่าอยากจะแบ่งปันน้องๆนะคะ ที่อยู่แถวนี้อยู่ลำปางหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดอยากจะเดินทางมาก็ได้นะคะ น้องอยู่ที่ลำปางนะคะ อยู่ที่ดอยม่อนพญาแช่นะคะ ทุกคนสามารถ search นะคะมาใน Google ได้หรือว่าใน GPS ได้นะคะ ก็ตามมาให้ทำบุญน้องๆมาแบ่งปันให้น้องๆได้เลยค่ะ วันนี้ปาก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ได้ร่วมแบ่งปันให้กับน้องๆค่ะ วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดก็ ขอบคุณนะคะอวยพรของทุกคนที่มอบให้น้ำเปล่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอให้พรนั้นนะคะ กลับไปหาทุกคนนะคะ10 เท่าพันเท่าล้านเท่าเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ